โอ้ ตอนนี้ฉันเบื่อเหลือเกิน เป็นอะไรไปเนี่ย โอ้ฉันไม่มีอารมณ์เลยอ่ะ เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ ขนุนอะไรเนี่ยมาอยู่ในรถของฉันได้ยังไงอ่ะ ฉันไม่รู้ว่าเป็นของใคร แต่นี่มาอยู่ในรถของฉันแล้ว ฉันต้องกินมัน หน้าตาเธอดูดีนะเจ้าขนุนน้อย แต่มันจะดีสักขนาดไหน ฉันต้องกินเธอแล้วล่ะ ฉันลองกินแล้วนะ โอ้ไม่ ฉันจะอร่อยจนสลบไม่ได้ ฉันต้องกินเธอต่อไปเรื่อยๆเจ้าขนุนน้อย โอ้ ขนุนน้อย ทำไมมันดีอย่างนี้ ฉันไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว ฉันขอแค่มีเธอ เจ้าขนุนอบกรอบมันอร่อยมาก ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าอมเค็มเนี่ยมันอร่อยขนาดนี้ต้องไปตำกันแล้วที่อมเค็ม